เช็คให้ดี สี่ โรคร้ายที่ประกันสุขภาพไม่รับทำแน่นอน ก่อนที่เราจะทำประกันสุขภาพใช่ไหมคะ เราต้องดูมาดูก่อนนะคะว่ามันมีโรคอะไรบ้างนะคะ ที่เขาจะไม่รับแล้วก็ไม่ให้ความคุ้มครองเรานั่นเองนะคะ โรคที่หนึ่งก็คือว่าโรคทางพันธุกรรมนั่นเองนะคะ ถือว่าเป็นโรคที่เรื้อรังแล้วก็รักษาไม่หายขาดค่ะ หรือว่าโรคที่เป็นมาก่อนการทำประกันนั่นเองนะคะ เพราะว่าหากตรวจเจอนะคะ ในการที่เราทำประกันสุขภาพ เขาก็จะไม่ได้ให้ความคุ้มครองเกี่ยวกับโรคนั้นเลยนะคะ สอง โรคติดต่อทางเพศนะคะ เช่นโรคเอดส์หรือว่า เอช ไอ วี หรือว่าที่เรียกการภูมิคุ้มกันบกพร่องนั่นเองนะคะ ประกันสุขภาพเขาก็จะไม่ให้ความคุ้มครองนะคะ อาจเกิดภาวะแทรกซ้อนอะค่ะ แล้วก็จะไม่สามารถเบิกค่ารักษาพยาบาลได้นั่นเองนะคะ สาม ก็คือว่าโรคเกี่ยวกับการตั้งครรภ์นะคะ เช่นการแท้งบุตรนะคะ ถ้ามีภาวะแทรกซ้อนขึ้นมานะคะ ประกันสุขภาพนะคะ เขาก็จะไม่ให้ความคุ้มครองเลยค่ะ สี่ ก็คือว่าโรคทางจิตเวชนั่นเองนะคะ เป็นโรคที่เกี่ยวกับด้านจิตใจนะคะ แล้วก็บุคลิกภาพนั่นเองค่ะ เช่นโรคซึมเศร้า โรควิกลจริตนะคะ หรือว่าโรคจิตเภทนะคะ ประกันสุขภาพส่วนใหญ่นะคะ เขาก็จะไม่ให้ความคุ้มครองกับโรคพวกนี้นะคะ เห็นไหมล่ะคะว่า สี่ โรคร้ายนะคะ ที่ประกันสุขภาพไม่รับทำแน่นอนนะคะ